ประวัติศาสตร์นอกพงศาวดารสวัสดีค่ะ ในยุคสมัยหนึ่งค่ะในสยามประเทศของเรานั้นเคยมีกษัตริย์ถึงสองพระองค์นะคะ พระองค์หนึ่งก็คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ค่ะ และอีกพระองค์หนึ่งค่ะ ฝรั่งเรียกกันว่า The Second King นะคะ นั่นก็คือพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองค่ะ ซึ่งในสมัยนั้นนะคะ ทั้งสองพระองค์ก็มีเรื่องให้คนกล่าวถึงว่าไม่ถูกพระราชหฤทัยกัน แต่ในความเป็นจริงนั้นนะคะ มีคำบอกเล่าเอาไว้ว่า พระปิ่นเกล้าเนี่ยเคยได้ตรัสประโยคนี้เอาไว้ค่ะว่า พี่เถนจะเอาสมบัติหรือไม่ ถ้าไม่เอา หม่อมฉันได้เอา ที่พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ทรงตรัสนี้ เป็นเรื่องจริงหรือไม่ เรามาฟังกันนะคะ ย้อนกลับไปก่อนค่ะว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้น ท่านเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยค่ะ คือรัชกาลที่สองนะคะ ประสูติแต่สมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีพระอัครมเหสีค่ะ แน่นอนค่ะว่าก็ทรงมีสิทธิ์ในพระราชบัลลังก์อย่างชอบธรรม ตามพระราชประเพณีการสืบราชสันตติวงศ์ แต่ขณะที่สมเด็จพระบรมชนกนาถเสด็จสวรรคตนั้น กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ค่ะ พระราชโอรสพระองค์ใหญ่ ซึ่งมีพระชันษาแก่กว่าสมเด็จเจ้าฟ้ามงกุฎถึง สิบเจ็ด ปี ในขณะนั้นค่ะ เจ้าฟ้ามงกุฎกำลังทรงศึกษาวิชาความรู้สำหรับองค์รัชทายาทอยู่ ยังไม่ทรงมีประสบการณ์ในกิจการบ้านเมืองค่ะ ที่ประชุมเสนาบดีก็เลยมีมติเป็นเอกฉันท์ให้ทูลเชิญกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามค่ะ สืบต่อมาจากรัชกาลที่สองนั่นเอง ในรัชสมัยนั้นนะคะ ก็มีเหตุให้สมเด็จเจ้าฟ้ามงกุฎ ต้องทรงผนวด แล้วก็ทรงอยู่ในสมณเพศจนตลอดรัชสมัยเป็นเวลาถึง ยี่สิบเจ็ด ปี เพราะก่อนที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวจะเสด็จสวรรคตนั้น ทรงพระราชปรารภถึงผู้ที่สมควรจะสืบราชสมบัติค่ะว่า ที่สติปัญญาพอจะรักษาแผ่นดินอยู่ได้ ก็เห็นแต่ท่านฟ้าใหญ่ท่านฟ้าน้อยสองพระองค์ ซึ่งความหมายของท่านฟ้าใหญ่นะคะ แล้วก็ท่านฟ้าน้อยสองพระองค์นี้นะคะ ก็หมายถึงพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองค่ะ และในขณะนั้นนะคะ ท่านฟ้าใหญ่นะคะ ก็คือเจ้าฟ้ามงกุฎยังคงประทับจำพรรษาอยู่ณวัดบวรนิเวศค่ะ ท่านฟ้าน้อยเนี่ยก็เลยตรัสถามค่ะ เรื่องของการสืบราชสันตติวงศ์ค่ะ บอกว่าพี่เถนจะเอาสมบัติหรือไม่ ถ้าเอาก็รีบสึกไปเถอะ ถ้าไม่เอาหม่อมฉันจะได้เอา ซึ่งในที่สุดค่ะ พระภิกษุสมเด็จเจ้าฟ้ามงกุฎ ก็ได้ทรงลาผนวดและเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ เป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วก็ได้โปรดสถาปนาสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนอิศเรศรังสรรค์พระราชอนุชา เป็นพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์พระองค์ที่สองค่ะ ด้วยเหตุผลที่ว่าพระราชอนุชาพระองค์นี้มีดวงพระชะตาแรงกล้า ดวงพระชะตาเช่นนี้จะต้องได้เป็นถึงพระเจ้าแผ่นดิน หากทรงรับพระราชสมบัติเพียงพระองค์เดียวก็จะเกิดอัปมงคล ด้วยไปกีดพระบารมีพระราชอนุชา พอฟังกันมาถึงตรงนี้หลายท่านก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะแล้วแบบนี้เนี่ยมีสิทธิ์ในราชบัลลังก์ทั้งสองพระองค์ แล้วก็แถมมียศมีตำแหน่งเนี่ยควบคู่เท่าๆกันนะคะ ทั้งสองพระองค์ไม่ถูกกันจริงหรือไม่นะคะ พระอุปนิสัยของทั้งสองพระองค์ค่ะ ตรงกันข้ามกันเลยกล่าวก็คือพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงดำเนินพระชนชีพง่ายๆ สนุกสนานไม่ใครจะมีพิธีรีตรอง เล่ากันว่ามักจะเสด็จออกให้ราชการเฝ้าธรรมดาที่โรงรถ นอกจากจะมีการพระราชพิธีจึงจะเสด็จออกให้เฝ้าที่ท้องพระโรง และมักจะเสด็จตามที่ต่างๆลำพังพระองค์ด้วยการทรงขี่ม้า หรือมีผู้ติดตามเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ในขณะที่สมเด็จเจ้าฟ้ามงกุฎค่ะ ทรงเคร่งขรึม เคร่งครัดกับระเบียบวินัยและมีพิธีรีตอง พระองค์จึงมักขวางพระเนตรในการกระทำแปลกๆของพระราชอนุชาอยู่เสมอๆ แล้วก็ทรงค่อนขอดค่ะ อย่างเช่นครั้งที่เสด็จผ่านพระราชวังเดิม ทอดพระเนตรเห็นธงยอดเสา ซึ่งพระราชอนุชาทรงสั่งให้ชักขึ้นไว้ ก็ทรงค่อนว่า นั่นฟ้าน้อย เอาผ้าขี้ริ้วขึ้นไปตากไว้ทำไม และมักจะทรงวิจารณ์ทำนองค่อนแคะประชดประชันพระราชอนุชาค่ะว่า วังหน้าเป็นหนุ่มแข็งแรง ขี่ช้างน้ำมัน ขี่ม้าเทศสูงสามศอกเศษ ยิงปืนทุกวัน ชอบการทหารมาก มีวิทยาอาคมดี ฤาษีมุนีแพทย์ หมอมีวิทยานับถือเข้าอยู่ด้วยมาก ผู้หญิงก็รักมาก เลี้ยงลูกเมียดี ด็อกเตอร์บัตเลค่ะ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงคบค้าให้ความสนิทสนม เพราะสนพระราชหฤทัยเกี่ยวกับการแพทย์สมัยใหม่ ก็ได้มีความยอมรับนับถือเจ้านายพระองค์นี้เป็นที่สุด มักสรรเสริญถึงความรู้ความสามารถของพระองค์ในสถานที่ต่างๆเนืองๆ ก็เลยเป็นเหตุค่ะให้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เกิดความระแวงแคลงใจบ้าง ดังที่สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงกล่าวถึงเรื่องนี้ค่ะว่าถ้าจะว่าในส่วนวังหน้ากับวังหลวงไม่สู้ปกติเรียบร้อย เหมือนรัชกาลที่สอง ด้วยเหตุว่าวังหลวงทรงระแวงอยู่แต่เดิมแล้ว ว่าจะมีคนนิยมวังหน้ามาก ส่วนวังหน้าเล่า ท่านจะทรงการอะไรมักจะสู้ซ่าเกินไปและมีผู้เขี่ยกลางอยู่ด้วยบ้าง และอีกประเด็นหนึ่งค่ะ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นทรงพระปรีชาด้านการทหาร อีกทั้งยังมีกองกำลังเป็นของตนเอง แล้วก็ยังได้รับความนิยมชมชอบจากข้าราชบริพารเป็นอย่างมากด้วย แต่ในความเป็นจริงแล้ว ทั้งสองพระองค์ ทรงผูกพันแล้วก็รักใคร่กันอย่างลึกซึ้งค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยที่เราเล่ามาเนี่ยจะเห็นได้ว่า เป็นความคิดเห็นของฝรั่งนะคะที่มีต่อมุมมองของสมเด็จพระปิ่นเกล้าซึ่งเขาชื่นชอบพระปิ่นเกล้าเนี่ยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ซึ่งย้อนกลับมาเนี่ยในพระราชอุปนิสัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยหลายๆ ครั้งนะคะในพระราชพงศาวดารเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการยกโทษการให้อภัยนะคะและแสดงความสนิทสนมเป็นกันเองเนี่ยอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประชวรค่ะ ครั้งนั้นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จไปทรงเยี่ยม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเล่าถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นเอาไว้ว่า ขณะที่ทั้งสองพระองค์อยู่กันโดยตามลำพัง พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเสด็จเข้ามากอดพระบาท ทรงกรรแสงว่า หาช่องที่จะกราบทูลอยู่ช้านานแล้วก็ไม่มีโอกาส บัดนี้ไม่มีใคร จะขอกราบบังคมทูลแสดงน้ำใจที่ซื่อสัตย์สุจริตต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท มีผู้กราบบังคมทูลกล่าวโทษ ว่าสะสมเครื่องศัสตราวุธ กระสุนดินดำไว้ ก็ได้สะสมไว้จริง มีอยู่มาก ไม่นึกกลัวใคร แต่เป็นความสัตย์จริงที่จะได้คิดประทุษร้ายต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทไม่มีเลยสักขณะจิตหนึ่ง แล้วถวายสัตย์สาบานเป็นอันมาก ซึ่งตระเตรียมไว้นั้นเพื่อจะป้องกันผู้อื่นเท่านั้น ทูลกระหม่อมก็ทรงพระกรรแสง กอดพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าแล้วทรงแสดงความเชื่อถือ มิได้มีความรังเกียจอันใดในข้อนั้น และพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะก็ทรงระมัดระวัง ไม่เข้าไปก้าวก่ายในการบริหารราชการแผ่นดินของพระเชษฐาธิราช ด้วยพระองค์ทรงตระหนักอยู่เสมอค่ะว่า เราที่สองรองภูมิน นามปิ่นเกล้า นี่คือประโยคที่พระองค์นะคะ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าตรัสเอาไว้ และสิ่งนี้ล่ะค่ะที่เป็นเครื่องยืนยันได้อย่างดีว่า ทั้งสองพระองค์นั้นทรงมีความผูกพันกันอย่างมากนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำว่าพี่เถนจะเอาสมบัติหรือไม่ ถ้าเอาก็รีบสึกไปเถอะ ถ้าไม่เอาหม่อมฉันจะได้เอา ก็ทรงเป็นแค่พระอารมณ์ขันของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเท่านั้นเองค่ะ และเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตเสียก่อนที่จะสิ้นแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าจึงไม่ได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินสืบต่อมา แต่ยังมีเรื่องราวดีๆและสนุกๆอยู่อีกมากค่ะ เอาไว้โอกาสหน้านะคะ ประวัติศาสตร์นอกพงศาวดารจะนำกลับมาเล่ากันใหม่ค่ะ